สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เติมไปประมาณ300นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาโชว์การลุ้นเซตไฟนะฮะ นี่คือผ้าพันคอสี ฟ้านั่นเอง13 อันนะฮะ กดไปเลย เอา ช่องนี้ก่อนแล้วกัน กดไปฮะ ได้ไหมวะ ได้ไม่ได้ผมไม่โกรธนะฮะ ได้เลย เครื่องประดับ ไม่คิดมากฮะ ผมมีตังค์อยู่ตอนนี้ 38,000 ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เยอะนะฮะ ผมเอาลุ้นในนี้ได้ก่อนที่300 บาท อีก7 อัน สาธุ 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 ไม่ได้ก็ซื้อ3 อันนะฮะ อันไหนละเนี่ย โอ้ย TR วันละ100กดไปเลยฮะ ผมไม่เครียดฮะ ไม่เครียด ไม่เครียด แต่ในใจเครียดมากเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะไปแล้วได้ไหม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  ได้ดิเว้ยได้ดิได้ดิอาย TR TR ไม่เครียดฮะไม่เครียด ไม่เครียด เราต้องใจเย็นฮะใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ฮะ เอาความเย็นเข้าสู้ฮะ โอ้การ์ดเยอะจัง ท้ายการ์ดเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้แล้วนะฮะ ส่วนต่อไปก็จะคงได้ PR นะฮะ เอาละ2 อันสุดท้ายขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน อย่าไปกลัวฮะกับกันไม่ได้ เราต้อง ยิ้มไว้ฮะยิ้ม หมดเลย10 บาทเอ้ย10 อันที่เติมไป300 บาท โอเคแปลว่าอยู่ใน3ช่องนี้นะฮะ สิ่งที่เราควรทำก็เอา คิดอะไรมากฮะ กดไป ซื้อ 5 อัน 20,000อุ้ยแพงจัง1 อันพอเหลือไหมเนี่ย1 อันก็เสียไป 25,000 ไม่เอา5 อันนี้แหละคุ้มเลย ไม่ได้ก็บ้าละเหลือแค่นี้ ได้แหละ ไม่อยากได้อีก <laughs> โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมต้องทำอีกก็คือ หาลูกดีไหมวะ ออกค้างเลย เดี๋ยวนะขอดูอ่ะ งบมีพอที่สามารถผสมชุดได้ไหม อู้พอดีเลย ได้แค่สีแดง ไงดีวะ ออกไปกัน15,000เหลือ 3,000 ชุดเอาไงดีเว้ย ฮีโร่บวกน่าจะบวกตังค์นะ งั้นก็ เพื่อตังค์ฮะผมคิดออกแล้ว ตอนนี้ก็คือผมต้องการตังค์มากที่สุดแล้ว ใส่เข้าไป เฮ้ย โอ้ยผิดอัน140ที่เราต้องการคือตอนนี้ก็คือ แน่นอนฮะ ขอโชคสัก20 <coughs> 20 บาทเอ้ย20เท่านั้นนะฮะ ไอ้บวกโชคมั้งเนี่ยที่ไม่ต้องแพงๆเนี่ย ไม่มีว่ะ งั้นก็ เดี๋ยวนะถ้าผมซื้อก็ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไหนอะ ใส่ก่อน เข้าสวนมันฮะ โอ้ยแหลกมากเลยฮะขออภัยด้วยนะฮะที่มันช้า หรือไม่ก็คลิปมันอาจจะตัดไปเลยก็ได้นะฮะก็นั่งรออยู่ เอาสมควร วันนี้ก็เป็นวันที่ โชคดีที่สุดของผมอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่โชคร้ายวะ ไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้ายดีนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวจะเอาโชคเอาตังค์ให้ได้ มีโชคมากกว่า200ก็ได้ตังค์แล้วฮะ ภารกิจ โอ้ยช้ามากวิ่งจะเอ้าเฮ้ย อย่าค้างดิเพื่อนขอร้องขอร้องขอร้อง จะตายอยู่แล้ว
และทีนี้จะทำยังไงถึงจะไม่เรียกว่าตื่นตระหนกนะคะก่อนอื่นก็ต้องมาย้ำกันก่อนค่ะว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคที่แปลกใหม่อะไรคุณหมอบอกด้วยว่าเวลาเด็กป่วยมีไข้ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าร่างกายจะสร้างความร้อนและสร้างภูมิคุ้มกันโรคไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือว่ามือเท้าปากอาการจะคล้ายกันต่างกันตรงที่มีผื่นและมีจุด
เดี๋ยวคิดก่อนนะเผื่อได้ผมอาจจะผสมไอเทมเซตไปดูเลยก็ว่าได้นะฮะ
อุ่นขึ้น
ไม่นานนะคลิปนี้ก็ทำแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมก็ลงเลยดีกว่าได้ยินอาจจะไม่ชัดนะฮะเพราะว่าใช้ไมค์ติดกับหูฟังต้องพูดดังๆหน่อยนะครับ ก็ รอ โอ้ ไม่ค่อยได้เข้าสวนเลยช่วงนี้เข้าไปก็มีแต่พวก ที่แลกรหัสนะครับถ้าเจอในคลิปนี้ประจานเลยฮะหัวโชคดีเลย แล้วก็ต้องฝากคลิป ดีไหม <laughs> หรือว่าเดี๋ยวดูก่อน อ้าวช้าจังเลยช้าจังเลย เย่โอเคเสร็จแล้วไปเลย โอ้ผ้าพันคอไฟสีฟ้าสวยมากเลยครับ แล้วนี่ก็มีสอง item เซตไป2ชิ้นแล้ว
เมื่อเด็กติดเชื้อแล้วจะมี
ถือว่า เป็นบุญมากที่มี <laughs> เอาเลยฮะ
น้ำเด็กไม่ได้
วิ่ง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 ฮะวิ่งไปไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
แบบนี้นะคะก็จะทำให้เด็กนั้นเกิดอาการแสบร้อน
ดูข้างหน้าอันนี้กดไปเลย ปั๊บเย็ดเค
ปัญหาขาดน้ำจึงเกิดภาวะช็อก
ตกลง
เด็กอุ่นไอศครีมได้นะคะทั้งน้ำและกลูโคสจะทำให้เด็กไม่อ่อนเพลีย
เย็ดเย่ได้แล้วตัง เดนเดดีเดนเดดีเดนเดดีเดนเย่เย่เย่ได้กี่บาทอ่ะ ดูกันฮะ 7,777 บาท ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ เดี๋ยว อันนี้ ขอตีอลินมั่วๆไปก่อนนะฮะไอ้นี่มันไม่มั่วนะฮะ
คุณแม่พึงระวัง
แต่ไอ้ส่วนนี้ผมขอมั่วแล้วกันนะฮะ
เรื่องของการเลี่ยง
ไปเลย
ติดเชื้อไปโรงพยาบาลอันนี้เลี่ยงได้ควรทำ
เอาไว้ได้ความเร็วกับอัตราเร่งก็พอฮะ แนวแรงอะไรพวกนี้นะผมไม่สน
และคุณผู้ชม
เฮ้ยแดงหายไปไหนวะ
ทำอย่างไรถึงจะไม่
เฮ้ยแรงเด็กสีแดงอยู่ไหน
บอกเลยค่ะว่า
กดแล้วกันไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเอาไว้ได้ก่อน
จุดนี้ก็น้อยนะคะเพราะว่ามือเท้าปาก
ปัก
ทานได้นั้นนั่นก็คือต่างกันอยู่และ
กดใหม่
หากว่าแบบไม่ต้องแบบไม่
หมดเลยตังโอ้ กดไปเลยไม่สนแล้ว
เพราะว่าอาหารหลายอย่างที่
ได้ที่ได้ที่ได้ที่อย่า
มันก็คือยา
โอ้อดเลย ก็ จบคลิปนะฮะ ไม่มีแล้ว ก็งั้นก็บ๊ายบาย
ไข่พะโล้
สวัสดีครับ